ลุบกันยังวะมันลุบ
มันสิขายเท่าไหร่สะ
สิขายตัวละแปดพันเจ็ดเนี่ย
พันมันบ่มันก็เฮ็ดบ่ได้
มันหยังมันสิเฮ็ดหยังบ่ได้
มันก็บ่ได้เลื่อนกันเด้เงินบ่ได้เลื่อนกันเพราะกะละ
เอาบ่เลือกเฮ็ดจังไดมันขาด
ตัวละเจ็ดพันห้าน่ะ
แต่ผูกใส่ด่างรถพยาบาลก็ได้
เบิ่งอีตานี่ต่อต่อเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงซื่อๆเราเลยต่อ คันผู้อื่นมานั่นบ่ต่อ
ไปนะ
ห่วย
มันขายบ่ได้
เราก็ต่อเป็นอยู่เด้อ จักแม่นเราต่อบ่เป็นเว้ย เฮ็ดเป็นเราต่อบ่เป็นหลาย
เออก็บ่เป็นหลายติ
นะเบิ่งบรรยากาศเช้าๆครับห้อยกับห้อยเพิ่น ต่อรองกัน งัวเจ็ดพันแปดพันครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดเบิ่งเบิ่งโตงัวครับ บักลาสิต่อเพิ่นบ่
ฮะ
มายืนเบิ่งซื่อบ่
มาต่อให้เพิ่น
เพิ่นสิเอาเท่าใดล่ะโตเท่าใด
เพิ่นสิเอาแปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ด
เพิ่นสิต่อให้เราเจ็ดพัน
เพิ่นให้เท่าใด บักลาให้เท่าใด
เจ็ดพัน
ให้เจ็ดพัน
เอาเงินมา
นั่นเพิ่นขายละเจ็ด
เอาไหม
บ่ให้บ่ขาย
พัน
เอาไหม
พอตัว
เพิ่นสิเอาเจ็ดพันไหม
หมอบ่ขายพอตัวขายตัว
ซื้อซื้อซื้อ
เอาแม่โจกเงินแม่รวยแม่
เอาจะกระจายดิ
ซื้อซื้อ
เอาไหม
ซื้อรถสิบสี่น่ะซื้อรถ
สิบสี่
เออ สองตัวน่ะ นี่หยัง
ซื้อเจ็ดพันมันว่าซื้อตัวเจ็ดพัน
เจ็ดพันซื้อเลยว่ะ
ซื้อแล้วเขาบ่เอาเงิน
เอออ่ะ
อาเสือกแล่นเหรอ ว่าเอาบ่ต้องซื้อเอา สุดยอดเลยว่าเอาบ่ต้องซื้อหรอไปหยุดหรอ
คักห้อยน้อย ปิดเทอมมา มาอันออกแสงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องกัปตันแม่นบ่ ของกัปตัน
ห้าเจ็ดร้อย
สิขึ้นปอใดบัดนี้
ตัวละแปดพันเหรอ
สิปืนปอสี่
ให้ไปขายได้เป็นหยัง
อยู่เจริญศิลป์คือเก่าน่ะบ่ ครับได้หยังมาบ่มื้อนี้
พันอะไรเบิ่งแล้วบ่มี
ได้งัว ครับ
เจ้าอย่ามาเบิ่งสายตาข่อย
ไป
แต่ยังว่ามันลุก
เดี๋ยวเด้อ
บ่แล้วบ่แล้ว ขาดมันขาดเอาไว้ เอากินเมื่อปล่อยแรงใจกลาง
บ่เป็นตะแล้วง่ายดอกพี่น้องให้เพิ่นคุยกันอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยังขาดกันหลายเติบอยู่ เจ็ดพัน กับ แปดพันเจ็ด
มันก็เรียบ